สทนช.ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ รับฟังแนวทางแก้ปัญหาจากประชาชน ภาคส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่ พร้อมเร่งศึกษาจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำแม่กลอง ก่อนสรุปเสนอกรอบแนวทางแก้ปัญหาน้ำเค็มรุก สี่ลุ่มน้ำติดอ่าวไทยเสนอกนช.ต้นกันยายนนี้
ตามนโยบายของท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ชัดเจนครับ จะต้องมีแหล่งเก็บกักน้ำสำรอง นอกจากใช้คลองธรรมชาติแล้วจะต้องมีแหล่งน้ำสำรองของตัวเอง ซึ่งอันนี้ก็อยู่ในแผนที่ทางการประปาส่วนภูมิภาคจะทำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการประกาศทางน้ำหรือผังน้ำเนี่ยนะครับ ซึ่งเราอยู่กำลังทำอยู่ในขณะนี้จะประกาศเป็นกฎหมาย ซึ่งกฎหมายที่ว่านี้จะไม่สำเร็จเลยนะครับ หากว่าไม่รับการยอมรับกับภาคประชาชน เราจึงมุ่งหวังว่าการจะทำผังน้ำเนี่ย จะรับการตอบสนองและเป็นแผนแม่บท และก็เป็นแนวทางในการบริหารน้ำยามน้ำมาก ยามน้ำน้อย และยามที่มีปัญหาคุณภาพน้ำให้ได้ โดยมีขอบเขตความรับผิดชอบชัดเจน นะฮะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับ กรมชลประทานเองก็ต้อง ไม่เพียงแต่ประกาศทางน้ำชลประทานเพื่อเก็บเงินอย่างเดียวนะ แต่เพื่อดูแลรักษาทางน้ำ ให้เป็นที่พึ่งให้กับหน่วยงานต่างๆด้วย กว้างยาวสูงเท่าไหร่ก็ชัดเจนแล้วครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเราจะต้องทำตรงนี้ให้ครบทั้ง ยี่สิบสอง ลุ่มน้ำ แล้วก็จะให้ภาคประชาชนได้มีส่วนร่วมในการปรับปรุงทางน้ำอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นครับ
คนเกษตรเนี่ยน้ำเนี่ยคือชีวิตของเราเลย นอกจากอุปโภคบริโภคแล้วเนี่ย น้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยเราอาจจะซื้อได้จากน้ำประปาก็คือต้องน้ำแต่น้ำทางการเกษตรเนี่ยเราซื้อไม่ได้ เมื่อเราซื้อไม่ได้เนี่ยเราต้องได้รับการ ปล่อยแล้วเป็นการส่งมาจากโครงการ สิบสาม แล้วก็สู่คลองดำเนินสะดวกนะครับ เจ เอ็ม ซี มีหน้าที่ที่จะเก็บกักน้ำโดยหาวิธีว่าถ้าน้ำเนี่ย ไหลออกสู่คลองธรรมชาติลงทะเลไปโดยเปล่าประโยชน์เนี่ยเราก็มีการประชุมเพื่อจะก่อตั้งประตูทดน้ำ ประตูระบายเก็บกักน้ำแล้วก็ประตูต้านน้ำเค็มนะครับ
อย่างไรก็ตามการศึกษาระบบผังน้ำลุ่มน้ำแม่กลอง สทนช.ได้รับฟังความคิดเห็น การมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนต่อโครงการ เพื่อสะท้อนปัญหาและความต้องการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ รวมถึงชี้แจงทำความเข้าใจในการกำหนดขอบเขต สี่ พื้นที่หลัก ที่อาจจะมีผลกระทบกับประชาชน โดยเฉพาะการใช้ประโยชน์ที่ดินที่อยู่ในระบบทางน้ำ ตามผังน้ำที่ไม่ส่งผลต่อการเบี่ยงเบนทางน้ำ กระแสน้ำ หรือกีดขวางการไหลของน้ำที่เป็นอุปสรรคในการป้องกันและแก้ไขภาวะน้ำท่วมน้ำแล้ง รวมถึงปัญหาคุณภาพน้ำได้ในอนาคต